สวัสดีครับ รายงานสดวิเคราะห์สดจากกรุงโรมครับ แต่ว่ามีข่าวร้อนจากเกาหลีเหนือ จึงต้องมาวิเคราะห์ว่าผลพวงจากความเคลื่อนไหวใหม่ล่าสุดของเกาหลีเหนือจะเป็นอย่างไร เพราะว่าเมื่อวานนี้เองครับ รัฐมนตรีกลาโหมเจมส์แมททิสของสหรัฐออกมาบอกว่าเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามเร่งด่วนและอันตรายที่สุดของโลก เป็นคำประกาศล่าสุด ประเด็นเกาหลีเหนือไม่ได้หายไปไหนนะครับ อย่านึกว่ามีเรื่องตะวันออกกลาง มีเรื่องสอบสวน ของ FBI และจะมีการให้การของรัฐมนตรียุติธรรมต่อคณะกรรมาธิการข่าวกรองที่สหรัฐแล้ว เรื่องเกาหลีเหนือจะเงียบไปนะครับ ความจริงตอนนี้กำลังร้อนขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ที่ร้อนขึ้นมานั้นมองได้หลายแง่มุมครับ หนึ่งก็คือรัฐมนตรี กลาโหมสหรัฐบอกว่าเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดและก็เร่งด่วนที่สุดต้องจัดการทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าผ่านไปได้ไม่ถึง 24 ชั่วโมงครับ เกาหลีเหนือสร้างความแปลกใจพอสมควรด้วยการปล่อยนักศึกษาอเมริกันที่ชื่อออตโตแบมเบีย ซึ่งถูกจับไป หลังจากที่ถูกศาลตัดสินให้จำคุก 15 ปี ติดคุกมา 17 เดือนครับ ปรากฏว่าอยู่ดีๆโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยเกาหลีเหนือก็ปล่อยตัวออกมา ได้รับการยืนยันจากคุณพ่อคุณแม่ของออตโตวอมเบีย ถ้าจำได้เนี่ยเมื่อ 17 เดือนก่อน ออตโตเนี่ยเป็นนักศึกษาอเมริกันไปเที่ยวเกาหลีเหนือครับ ปรากฏว่าเห็นป้าย โฆษณาชวนเชื่อเกาหลีเหนือดูแล้ว น่าประทับใจสวยงามก็เลยขโมย ใส่กระเป๋าตัวเอง ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือจับได้ครับ ภัยร้ายแรงเลย ทั้งๆที่ว่า ออตโตวัมเบียเนี่ยบอกว่าชอบ ไอ้ป้ายโฆษณาชวนเชื่อโปรพาแกนดาของเกาหลีเหนือ ก็จึงอยากเอากลับบ้าน แต่ว่าเกาหลีเหนือถือโอกาสจังหวะความสัมพันธ์กับสหรัฐกำลังไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่ ก็เลยจับ และก็ไม่ใช่แค่ลงโทษเบาๆครับ จำคุกถึง 15 ปี หลังจากนั้นก็มีคนอเมริกันหรืออย่างน้อยที่สุดคนสัญชาติอเมริกันอีก 3 คนเนี่ยติดคุกเพราะข้อหาแตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่าเกาหลีเหนือต้องการที่จะให้เห็นว่าไม่ยอมอเมริกัน แต่ว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ นักบาสเกตบอล NBA คนดังเดนิส โรดแมน ไปเกาหลีเหนือพอดีครับ วันนี้ครับ บินไปครั้งที่ 5 แล้วครับ ที่ไปจับมือกับคิมจองอึนสนิทสนมรักใคร่กันมาก ปรากฏว่าพอเดนิส โรดแมนบินแตะเปียงยางเท่านั้นเองแหละ มีคำประกาศจากเปียงยางเลยครับว่า ปล่อยตัว ออตโต วามเบียนักศึกษาอเมริกันที่ติดคุกมา17เดือนและถ้าหากตามคำสั่งของศาลเกาหลีเหนือเนี่ยจะต้องติดคุกทั้งหมด15ปีนะครับแปลว่าปล่อยตัวก่อนกำหนดตั้ง10กว่าปีทีเดียวแหละ เดนิส บอกว่าที่ไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการจะให้ปล่อยตัวคนอเมริกันที่ถูกจับที่นั่น ไปนี่เพื่อจะไปส่งเสริมกีฬาให้กับเกาหลีเหนือเท่านั้น แต่ก็ไม่มีใครเชื่อครับผมก็ไม่เชื่อว่าที่เดนิส รอดแมนนักบาสเกตบอลคนเนี้ยโด่งดังของ NBA เนี่ยไปเกาหลีเหนือครั้งนี้ไปเรื่องกีฬาอย่างเดียวต้องมีเรื่องการเมืองแน่นอนบางคนถึงขั้นจะบอกครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีส่งไปหรือเปล่า ส่งไปเพื่อจะเจรจากับเกาหลีเหนือให้ระงับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และพัฒนาขีปนาวุธหรือเปล่า แน่นอนครับเดนิส รอดแมนเป็นนักกีฬาเป็นนักบาสแต่ว่าเป็นคนอเมริกันคนเดียวที่สนิทสนมกับคิมจองอึนที่สุดก็ว่าได้เพราะว่าไปเกือบทุกครั้งเนี่ยก็จะได้ถ่ายรูป พบพร้อมกับผู้นำเกาหลีเหนือไปนั่งดูแข่งบาสเกตบอลด้วยซ้ำไป แต่ว่าครั้งนี้ก็แปลกเป็นจังหวะที่บังเอิญหรือว่ามีการวางแผนกันมาล่วงหน้าแล้ว เพราะเกาหลีเหนือก็ต้องการหาทางลง ทางลงคืออะไรทางลงก็คงไม่ใช่อยู่ดีๆบอกว่าอ้าวกลับไปเจรจากัน ทางลงสำหรับผู้นำเกาหลีเหนือก็คือจะต้องสามารถที่จะรักษาหน้า ของตัวเองเอาไว้พอสมควร และแน่นอนครับการที่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ เจมส์แมททิสออกมาพูดเมื่อวานนี้ ก็คงจะไม่ใช่เป็นการส่ง สัญญาณว่าอเมริกากำลัง จะลดหย่อนผ่อน เบา เพราะว่าออกมาโจมตีเกาหลีเหนือค่อนข้างจะรุนแรง ผมว่าอาจจะคงไม่ได้เตรียมกันเท่าไหร่ เพราะว่ารัฐมนตรีกลาโหมก็พูดไป แต่ขณะเดียวกันนักบาส NBA อย่างเดนิส รอดแมนก็คงจะมีกรณีพิเศษของตัวเองที่ต้องเดินทางไปแล้วเกาหลีเหนือก็ถือจังหวะนี้ ที่จะบอกกล่าวกับให้ชาวโลกและอเมริกันรู้ว่า ถ้าหากมีเหตุผลเขาก็ไม่ใช่เป็นคนชั่วร้ายอะไรนะเกาหลีเหนือก็พร้อมที่จะให้อภัยการปล่อยตัว นักศึกษาอเมริกันคนนี้จึงกลายเป็นสัญญาณใหม่ สัญญาณใหม่ที่ว่าอาจจะมีอะไรที่สามารถทำให้เริ่มพูดจาเจรจากันได้รัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกันเร็กซ์ ทิลเลอร์สันก็ยืนยันครับว่ามีการปล่อยตัว แวมเบียแล้วก็กำลังจะกลับมาอเมริกายังไม่มีรายงานครับว่า ตอนนี้สุขภาพของแวมเบียเป็นยังไงเพราะติดคุกอยู่ในเกาหลีเหนือไม่ใช่เล่นๆนะครับคงจะมีปัญหาเรื่องของการปฏิบัติต่อเขาอย่างไรและเขาจะออกมาพูดจาอย่างไรแวมเบียนี่อายุ 22 เองครับถูกจับเมื่อเดือนมกราคม 2016 ก็คือต้นปีที่แล้วที่สนามบินเปียงยางเลยครับขณะกำลังจะกลับบ้าน ปรากฏว่าคุณพ่อและคุณแม่คุณเฟร็ดและซินดี้แวมเบียเนี่ยบอกว่ามหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย ได้ มีการส่ง นักศึกษาคณะเนี้ยซึ่งมีแวมเบียอยู่ด้วยเนี่ยไปทัศนศึกษาเกาหลีเหนือฉะนั้นจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาเพราะว่าแวมเบียไม่ได้รู้เรื่องการเมืองอะไรมากมายเป็นเด็กๆไปถึงพอเห็นอะไรสวยอะไรงามก็ถอดจากฝากำแพงมาใส่กระเป๋าตัวเองเลยครับ ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ของเกาหลีเหนือก็บอกว่า ตอนที่จับเนี่ยมันได้แอบถ่ายรูปเอาไว้เห็นชัดเจนว่าเขาพยายามจะขโมยป้ายโฆษณาชวนเชื่อที่มี สโลแกนการเมืองของเกาหลีเหนือ ที่อยู่บนกำแพงบนฝาของโรงแรมที่เปียงยางที่ คณะนี้พักอยู่นั่นแหละครับ ก็บอกว่าน่าเป็นหลักฐานในการฟ้องร้อง แวมเบียซึ่ง คดีนี้ก็ใช้เวลาหลายเดือนทีเดียวครับ จนกระทั่งศาลเกาหลีเหนือ อ้างว่านี่เป็นการกระทำที่เป็นศัตรูต่อเกาหลีเหนือ และก็บอกว่าเป็นการกระทำที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ CIA หมายความว่าอ้างว่าแวมเบียเนี่ยเป็นจารชนที่ CIA ส่งมาเพื่อจะขโมยข้อมูลความลับ 15 ปีทีเดียวครับ 15 ปีนี้นอกจากติดคุกแล้วก็ยังบอกให้ไปทำงาน เป็นกรรมกร ภายใต้การควบคุมด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดตอนนั้นเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นวิธีการที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีกันแน่นอน ข่าวคราวเรื่องของการปล่อยตัวแวมเบียก็สร้างความฮือฮาพอสมควรนะครับในหมู่แวดวงนักการทูตเพราะว่าตรงกับที่นักบาสเกตบอล NBA เดนิส รอดแมนไปถึงเปียงยางพอดี รอดแมนบอกว่าจะไป4วันครับแต่ไม่ได้บอกจะไปเจอคิม จองอึนหรือเปล่า และไม่ได้บอกด้วยครับว่าจะมีการแข่งบาสเกตบอลหรือว่าจะมีอีเวนต์อะไรที่จะให้เขากับคิมจองอึนได้ปรากฏตัวในที่สาธารณะเพื่อกระชับมิตรแต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับถึงแม้รอดแมนจะไปจับไม้จับมือกับคิมจองอึนเนี่ยคิมจองอึนก็ไม่ได้ลดลาวาศอกกับอเมริกา ก็ยังทดลองขีปนาวุธทดลองอาวุธนิวเคลียร์จนกระทั่งเกิดเรื่องถึงตอนนี้ที่เกือบจะเรียกว่าเป็นการเผชิญหน้าเพราะว่าการทดลองขีปนาวุธครั้งล่าสุดของเกาหลีเหนือนั้น ก็สามารถที่จะยิงไกลพอสมควรทีเดียวครับมีการมองว่าเกาหลีเหนือเนี่ยขณะนี้สามารถพัฒนา ไปถึงจุดที่อาจจะยิงข้ามทวีปได้ Intercontinental Ballistic Missile ซึ่งก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งครับที่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐบอกว่า เกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคาม urgent Urgent แปลว่าเร่งด่วน และ dangerous และอันตรายที่สุดในโลกขณะนี้ ไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์ในตะวันออกกลางจะเป็นชนวนสงครามครั้งใหม่ ไม่ได้บอกว่าการเผชิญหน้าในจุดต่างๆในซีเรียจะทำให้เกิดสงครามรอบใหม่ แต่บอกว่าเกาหลีเหนือนี่แหละชัดเจน นี่คือการแสดงรอบใหม่ของทั้งสองฝ่าย แต่ว่าการที่อเมริกาทดลองขีปนาวุธสกัดกั้นที่เรียกว่า anti-missile จาก ฐานทัพอากาศเวนเดนเบิร์กที่แคลิฟอร์เนียเมื่อสัก2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยและบอกว่าประสบความสำเร็จในการต่อต้านขีปนาวุธ ถ้าหากเกาหลีเหนือสามารถยิงข้ามมา และมีหัวจรวดที่เป็น นิวเคลียร์แล้วก็อเมริกาสามารถจะสกัดกั้นเอาไว้ได้แน่นอน แต่ว่าเกาหลีเหนือก็ ยังออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองครับ บอกว่าถ้าหากอเมริกาแม้จะยิงกระสุนเพียงนัดเดียวใส่เกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีเหนือจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่ตัวเองพัฒนามาแล้วนั้นเนี่ย ทำลายอเมริกาเป็นจุณเป็นผุยผงทันที ภาษาที่ใช้นี่ไม่ได้ทำให้เกิดความสบายใจได้นะครับว่าจะมีการพูดจากันระหว่างสองประเทศนี้ครับ มีการมองต่อไปครับว่าตอนนี้ยังมีคนอเมริกัน3คนนะครับที่ยังถูกจับอยู่2คนเนี่ยคือคิมซังดุกกับคิมฮักซอง เป็นนักวิชาการ ซึ่งไปทำงานให้มหาวิทยาลัยเปียงยาง University of Science and Technology ซึ่ง ทั้งสองคนอาสาสมัครไปช่วยนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีปัญหาขึ้นทันทีตอนจะกลับบ้าน ไปเจอว่ามีหลักฐานเป็นเอกสารที่เกาหลีเหนือไม่พอใจจับติดคุกครับ อีกคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจที่ชื่อคิมดองชุยสองคนแรกนั้นก็คิม คนนี้ก็คิมนะครับ ทั้งสามคนเนี่ย เป็นคนที่มีเชื้อสายอเมริกันทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าจะมีเชื้อชาติเกาหลีก็ตาม รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐทิลเลอร์สันบอกครับว่าตอนนี้อเมริกากำลังพูดคุย กับเกาหลีเหนือในเรื่องต่างๆ ให้ปล่อยตัวที่เหลือด้วย และบอกว่าตอนนี้ปัญหาก็คือว่าอเมริกาเนี่ยไม่มีสัมพันธ์ทางการทูตกับเกาหลีเหนือ ฉะนั้นก็ต้องใช้ประเทศอื่น ก็แน่นอนประเทศจีนกำลังทำหน้าที่นี้อยู่ที่จะพยายามสร้างบรรยากาศให้สามารถกลับมาสู่การเจรจาได้ แต่ว่าถึงวันนี้จีนก็ยังยอมรับครับว่าเกาหลีเหนือยังไม่ได้ฟังจีนอย่างที่อเมริกันพยายามจะกดดัน ว่ายังไงยังไงจีนต้องไปบอกเกาหลีเหนือให้เชื่อว่าต้องระงับการทดลองอาวุธนิวเคลียร์มิฉะนั้นอเมริกาจะไม่มีวันยอม ตอนนี้ก็ซ้อมรบกันอยู่ และเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำใหญ่ก็ยังอยู่แถวนั้นนะครับคาร์ลวินสันจำได้นะครับ กับ USS Ronald Reagan ไปประกบอยู่แถวนั้นซ้อมรบกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยมาอย่างน้อยที่สุดก็เป็นเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้เรือ USS Nimitz อีกลำหนึ่งก็ลอยลำอยู่แถวแถวนั้นแหละ พร้อมที่จะมาสมทบถ้าหากเกิดกรณีที่จำเป็นจะต้องทำอะไรบางอย่าง ฉะนั้นถ้าถามว่าการปล่อยตัว นักศึกษาอเมริกันคนเนี้ย วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีไหมก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณบางอย่าง แต่จะบอกว่าแปลว่าปัญหากำลังจะคลายหรือไม่ผมยังไม่แน่ใจ เพราะว่าเรื่องนี้เกาหลีเหนือเล่นไพ่ทุกใบทีละใบพอปล่อยแล้วก็จะดูว่าสหรัฐจะมีปฏิกิริยาทางบวกกับเขาไหม ถ้าสหรัฐบอกว่าไม่ได้คุณต้องปล่อยอีก3คนนะที่คุณจับไป เกาหลีเหนือก็คงต้องคิดใหม่ เพราะเกาหลีเหนือคาดว่าฉันทิ้งไพ่ใบหนึ่ง อเมริกันต้องทิ้งไพ่ สอดคล้องต้องกันเป็นการตอบสนองอีกใบหนึ่งจึงจะถือว่าเป็นพวกที่เดียวกันหรือมีการพูดกันรู้เรื่องได้ แต่ถ้าอเมริกันบอกคุณต้องปล่อยทั้ง3คนก่อนคุณต้องรับปากก่อนว่าจะไม่มีการทดลองขีปนาวุธอีก ผมว่าเงื่อนไขชุดเป็นชุดๆอย่างเงี้ยจะยาก ที่จะทำให้ เห็นว่าการเจรจาความตึงเครียดระหว่างอเมริกากับเกาหลีเหนือนั้นจะเกิดขึ้นได้ในเร็ววัน เพราะแม้กระทั่งเกาหลีใต้เองผู้นำคนใหม่มูนแจอินซึ่งเพิ่งได้รับเลือกตั้งมาเป็นประธานาธิบดีได้สัก2เดือนเนี่ยก็ยังไม่สบายใจเลยครับเพราะว่าเกาหลีเหนือไม่มีท่าทีจะตอบสนอง การแสดงถึงความพร้อมจะเจรจาแต่ประการใดทั้งสิ้น เอาเป็นว่าวันนี้ข่าวด่วนที่มีการปล่อยนักศึกษาอเมริกันเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นข่าวทางด้านบวกนะครับแต่ว่าบวกแค่ไหน บวกจนกระทั่งเราสามารถสบายใจได้หรือไม่ ยังครับ ยังเลยครับผมยังมองไม่เห็นจังหวะท่าทีว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหาก ปล่อยแล้วและอเมริกาบอกไม่พอใจและเกาหลีเหนือก็บอกว่าที่ทำนี่ก็เพื่อต้องการจะแสดงให้เห็นว่าเกาหลีเหนือยุติธรรม เกาหลีเหนือสามารถปฏิบัติต่อคนอเมริกันได้ตามกระบวนการขั้นตอนที่ถูกต้องเหมาะสม แต่ว่า นี่ไม่ได้แปลว่าความตึงเครียดที่สั่งสมมาหลายปีจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้เกือบจะ กลายเป็นจุดชนวนแห่งความวุ่นวายสงครามได้นี่จะหายไป นี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าติดตามน่าสนใจขณะนี้ผมอยู่ที่กรุงโรมนะครับแต่ว่าข่าวทั่วโลกก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดจากทุกๆด้านเรื่องเกาหลีเหนือที่หลายท่านถามมาว่าเงียบไปหรือเปล่าเราพูดถึงเรื่องโดนัลด์ทรัมป์เราพูดถึงเรื่องตะวันออกกลางพูดถึงซาอุดีอาระเบียที่รวมหัวกันบอยคอตกาตาร์เนี่ยทำไมข่าวเกาหลีเหนือหายไม่หายครับ เพียงแต่ว่าลำดับของข่าววันต่อวันเนี่ยบางทีต้องดูว่าอะไรที่มันร้อนคุกรุ่นขึ้นมาก่อน เห็นไหมครับเกาหลีเหนือกลัวว่าโลกจะลืมเขาหรืออย่างไรครับต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เห็นว่าบัดนี้ต้องพูดคุยกันกับเขาอีกครั้งหนึ่งดูให้ดีนะครับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยไพ่แต่ละใบเนี่ยล้วนแล้วแต่มีจังหวะจะโคนของตัวเองทั้งสิ้นเรื่อง timing เรื่องจังหวะนี่เกาหลีเหนือเขาเก่งมาก เขาทดลองขีปนาวุธเนี่ยทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้ววันอาทิตย์ด้วย3อาทิตย์ซ้อนอาทิตย์ที่4ไม่ตรงกับวันอาทิตย์แต่เป็นช่วงจังหวะเวลาที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังมีปัญหาเรื่องตะวันออกกลางวุ่นวายไปหมดเพราะว่า กลุ่มซาอุดิอาระเบียอียิปต์นั่นรวมหัวกันอีกกับอีก4ประเทศในตะวันออกกลาง ตัดความสัมพันธ์กับกาตาร์และทำให้ทรัมป์จะต้องกระโดดมาเข้าข้างซาอุขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศทิลสันเนี่ยบอกว่าขอให้ซาอุ ผ่อนเบาการบอยคอตการคว่ำบาตรกาตาร์ยืนกันคนละด้านเลยครับช่วงนั้นแหละที่เกาหลีเหนือรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วคุณลืมผมไปแล้วหรือยังไงคุณจำไม่ได้หรือว่าคุณยังต้องพูดจากับผมก็เลยตู้มีการยิงขีปนาวุธพิสัยสั้นลูกหนึ่งล่าสุดเมื่อสัปดาห์นี้เองครับก็แปลว่าเกาหลีเหนือยังไงยังไงก็เป็นเด็กขี้เหงาครับ ต้องการให้มีความสนใจเขาอย่าไปทิ้งเขาอย่าไปให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสำคัญนะครับ เป็นอันว่าผมเห็นข่าวด่วนนี้ก็เลยนำมาวิเคราะห์ให้ฟัง ว่าต้องติดตามก้าวนี้ก็น่าสนใจ ส่วนจะนำไปสู่สันติภาพไหมยัง นำไปสู่สงครามก็ยัง ต้องดูครับว่าทั้งสองฝ่ายกำลังเล่นเกมอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวครับ นี่ถามเข้ามาว่าเรื่องหน่วยรบอเมริกาที่เข้าไปในฟิลิปปินส์เรื่องนี้น่าสนใจมากครับดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์บอกผมไม่รู้เรื่องเลยและไม่ได้ขอไปด้วย อเมริกาส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษไม่ใช่เป็นหน่วยรบติดอาวุธมายิงกันนะครับไม่ใช่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ Special Force ของอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นฝ่ายสนับสนุน เป็นที่ปรึกษามาช่วยวางแผนมาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์อยู่เบื้องหลังครับเป็นฝ่ายสนับสนุนที่ทำหน้าที่ช่วยให้ฝ่ายรบฝ่ายปฏิบัติการของทหารฟิลิปปินส์นั้นเนี่ยได้มี การบูรณาการมีเอกภาพ และให้สอดคล้องต้องกันกับแนวทางภาพรวม แต่ปรากฏว่าท่านประธานาธิบดีดูเตอร์เต้บอกว่างงมากผมไม่ได้ขออเมริกาอยู่ดีๆส่งคนมาทำไมที่มาราวีทางใต้นะครับที่ผ่านมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเกือบ2 อาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่จบไม่สิ้นเลยครับ แล้วดูเหมือนว่าจะสู้กันหนักหน่วงแรงยิ่งขึ้น ที่มาราวีนั้นก็เป็นจุดสำคัญที่ว่าเป็นครั้งแรกที่ หน่วยปฏิบัติการของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลที่มีความโยงใยกับไอซิสเนี่ยประกาศเข้าไปยึดเมืองทั้งเมืองเลยครับตอนนี้ส่งเข้าไปเกิน100 คนที่ติดอาวุธแล้วครับประชาชนหนีกันจ้าละหวั่นไม่มีเป็นอันอยู่สงบแล้วเพราะว่าหนีตายกันหลายหมื่นคนแล้วครับไม่สามารถอยู่ในบ้านตัวเองได้เพราะว่าการปะทะกันระหว่างทหาร ตำรวจ และของฝ่ายต่อต้านรัฐบาล คือฝ่ายที่เดิมทีเป็นฝ่ายแยกดินแดนตอนหลังก็ไปพัฒนากลายเป็นจับมือกันกับไอซิสต้องการก่อเหตุรุนแรงและต้องการจะสามารถยึดเมืองได้ ฉะนั้นเป้าหมาย2อย่างคือการแยกดินแดนของมินดาเนาวทางใต้ฟิลิปปินส์ที่มีมาหลายสิบปีซึ่งตอนหลังถึงแม้จะมีการลงนามยุติการรบชั่วคราว แต่ว่าก็ปรากฏว่าไม่สำเร็จครับและที่ไหนได้มีการจับมือกับกลุ่มไอซิส กลุ่มไอซิสก็มีเป้าหมายของการสร้างรัฐที่เป็นอิสลามส่วนกลุ่มในมินดาเนาวเดิมนั้นก็ต้องการปกครองตัวเองแยกจากรัฐบาลกลางอย่างน้อยที่สุดก็หลายๆเรื่องที่มีความสำคัญ ปรากฏว่าพอจับมือกันเนี่ยก็ต้องการแสดงอิทธิฤทธิ์โดยการเข้าไปยึดเมืองมาราวีส่งทหารส่งหน่วยรบปฏิบัติการพิเศษเข้าไปปักธงไอซิสเหนือโรงพยาบาลและเหนือ มัสยิดหลายจุดในมาราวีด้วย ทำไมอเมริกาเข้าไปโดยที่ดูเตอร์เต้ไม่รู้จริงไหม ผมว่าดูเตอร์เต้เนี่ยคงจะรู้แต่ว่ามันไม่ชัดเจนถึงขั้นที่ขอไป สหรัฐก็อาจจะตีความว่าเมื่อดูเตอร์เต้ไม่ปฏิเสธ และมีการติดต่อกันจริงเนี่ย ก็ส่งไปแต่ส่งไปไม่ได้เป็นหน่วยรบ ติดอาวุธมากมายเพียงแต่ว่าเป็นส่งหน่วยเล็กๆที่เขาเรียกว่าเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไป พอดูเตอร์เต้พูดอย่างนี้บอกว่าผมไม่ได้ขอร้องเนี่ย ก็แน่นอนครับสหรัฐก็ต้องเต้นสิครับสหรัฐเข้าไปโดยพลการเองคงไม่ได้ แต่ว่าสหรัฐก็คงตีความผิด หรือการสื่อสารระหว่างดูเตอร์เต้กับสหรัฐช่วงหลังนี้ก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ ความหวังดีสหรัฐหรือเปล่าหรือว่าสหรัฐต้องการเข้าไปเพื่อจะตรวจสอบข่าวเพื่อจะไปสกัดกั้นไอซิสที่นั่นเพื่อจะไปดูว่ามันเกี่ยวโยงอะไรกับซีเรียกับอิรักอย่างไร อาจจะเข้าไปโดยต้องการหาข่าว มากกว่าและบทบาทเดิมก็เคยให้คำแนะนำอยู่แล้วสมัยก่อนที่ดูเตอร์เต้จะมาจะน่าจะมีผู้นำท้องถิ่นที่นั่นฝ่ายทหารของฟิลิปปินส์ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันกับอเมริกาอยู่แล้วกับหน่วยรบพิเศษนี้อยู่แล้วจึงได้มีการออกข่าวว่าอเมริกามาช่วยแล้วดูเตอร์เต้บอกว่าผมไม่ได้ขอไป แต่ว่าดูเตอร์เต้ก็ไม่ได้ด่าหรือไล่กลับ ต้องดูครับว่าดูเตอร์เต้จะเล่นเกมนี้อย่างไร นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นประเด็นปัญหาเรื่องไอซิสและอเมริกาและเรื่องฟิลิปปินส์อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเกาหลีเหนือปั๊บเสร็จเรามาดูที่ฟิลิปปินส์ต้องติดตามดูว่าดูเตอร์เต้จะเอาอย่างไงและโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเคยโทรศัพท์มาพูดคุยกับดูเตอร์เต้เองจำได้นะครับวันเดียวกันกับที่โทรมาหานายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาของไทย และนายกรัฐมนตรีลีเซียนหลุงของสิงคโปร์ด้วย ฉะนั้นดูเตอร์เต้ก็ต้องแสดงอาการไว้ก่อนจะต้องแสดงว่าตัวเองไม่ได้เรียกร้องอะไรจากอเมริกาอเมริกามาช่วยเอง แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอเมริกา go home กลับบ้านยังครับ คงต้องพูดจากันละจะมาช่วยอย่างไร อเมริกามายิ่งทำให้เรื่องราวบานปลายกลายเป็นเรื่องสลับซับซ้อนเพิ่มขึ้นหรือไม่ นี่แหละ จะมาทำให้ คนต่างๆนานาที่กำลังตามข่าวเรื่องฟิลิปปินส์กับเรื่องไอซิสเรื่องอเมริกานั้นวุ่นวาย ใจมากขึ้น ต้องตีความกันอีกหลายรอบทีเดียวครับฉะนั้นเกาะติดให้ดีครับว่ารัฐมนตรียุติธรรมเจฟ เซสชั่นส์จะไปให้การวุฒิสภาเรื่องรัสเซียกับทรัมป์กับคนใกล้ชิดทรัมป์จะพูดจาออกมาผูกพันผูกมัดทรัมป์กลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาทำให้ทรัมป์ต้องตกหลุม สู่วิกฤตการเมืองร้ายแรงกว่านี้หรือไม่นี่แหละครับวันนี้เวลาบ้านเขาคือวันอังคารก็คงจะไม่เกิน พรุ่งนี้เช้าเวลาบ้านเราที่กรุงเทพครับ ติดตามนะครับมีเรื่องน่าสนใจมากมายก่ายกองในช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคุณสุราวุฒิบอกว่ามีแต่เรื่องน่าสนใจเต็มไปหมดเลยครับช่วงนี้ปีแห่งสีสันจริงๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนี่ก็คงจะเป็น เวลาใกล้ๆ 4 ทุ่มบ้านเราใช่ไหมครับตอนนี้ประมาณ เวลาที่กรุงโรมนะครับ 5 โมงเย็นครับใช่ครับ 4 ทุ่มที่กรุงเทพพอดีผมก็จะติดตามสถานการณ์ขณะที่เดินทางนี่แหละครับ คุณอดิศักดิ์กมลสารบอกว่าเดนิส รอดแมนอดีตนักบาส NBA ไปเยี่ยมคิมจองอึนมีข่าวว่าเป็นเพื่อนกันวันก่อนมีส่วนทำให้เกาหลีเหนือปล่อยคนอเมริกันใช่ครับผมว่ามีนะแต่ว่าเจ้าตัวเองก็บอกไม่เกี่ยวผมไปดูเรื่องกีฬาเฉยๆแต่มันเกิดขึ้นวันเดียวกันเลยอะ แล้วมันเกิดขึ้นที่สร้างความแปลกใจคือว่า นักศึกษาอเมริกันคนนี้ถูก สั่งติดคุก15 ปีแต่อยู่มาได้17 เดือนติดคุก17 เดือนปล่อยแล้วอ่ะ น่าจะต้องเกี่ยวข้องกันแน่นอนและนี่แหละคือการเมืองที่มันต้องดูวิเคราะห์มากมายหลายด้านจึงจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ คุณอ้อนแมนไฟฟ้าเล็กบอกว่านักบาสขี่หลังเสือโดดเดี่ยวสารพิษคิมจองอึนอุจจบุกแน่ๆติดตามครับเพราะว่าสนุกสนานแต่ว่ามันมีความหมายสำคัญที่มันจะมีผลกระทบทั้งโลกและเป็นไป ว่าได้ว่ามันจะกระทบส่วนไทยด้วยต้องติดตามทุกคนต้องสนใจเรื่องโลกแล้วครับต่อไปนี้เพราะว่ายิ่งโลกวุ่นวายสับสนยิ่งจะต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกท่านติดตามข่าวสารอย่างรอบด้านอย่างมีสติ และ จะต้องทำให้พวกเรา ได้รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น คุณอาดิลฟาเดลถามเรื่องการเมืองฝรั่งเศสเลือกตั้งสสล่าสุดน่าดูมากครับผลเลือกตั้งของฝรั่งเศสเนี่ยมาครองนี่สุดยอดเลยครับพรรคเขาเนี่ยอยู่ดีๆจากไม่มีอะไรเลยเนี่ย เป็นพรรคที่ไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำไปเนี่ยทำให้มาครองเป็นประธานาธิบดีแล้วก็มีผลส่งต่อไปครับเลือกตั้งสภาล่างนี่ก็ปรากฏว่าพรรคของมาครองนี่ได้มาอย่างถล่มทลายกันพอสมควรติดตามครับผมเชื่อว่าจะมีผลอย่างแน่นอน บอกว่าทรัมป์น่าจะอยู่ยาวเพราะทรัมป์เพิ่งพาลูกชายไปอยู่ในทำเนียบขาวคุณออนแมนบอกไม่แน่ครับภรรยาและลูกเข้าไปทำเนียบขาวนี่อาจจะวุ่นวายกว่าเดิมก็ได้ติดตามทรัมป์ลำบากแน่ๆ คิมจองอึนปล่อยนักศึกษาอเมริกันจะช่วยทรัมป์หรือไม่ยังไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆคือทรัมป์เองเอาตัวออกจากประเด็นเรื่องถูกสอบสวนได้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ ช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่บอกให้รักษาสุขภาพใช่ครับพยายามดูแลตัวเองอย่างดีครับระหว่างนี้เดินทางก็จะ ทำหน้าที่ anywhere anytime อยู่ที่ไหนเวลาใดวิเคราะห์ข่าวติดตามข่าวพร้อมๆกันทุกท่านขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ